เพชรยนต์สวัสดีค่ะอยู่กับจ๊ะจ๋านะคะเพชรยนต์อีกแล้วค่ะที่ปรึกษาด้านการขายนะคะวันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะจ๊ะจ๋ามีรถกระบะมารีวิวนะคะสดๆใหม่ๆเลยนะคะลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยค่ะรถคันนี้นะคะเป็นโตโยต้านะคะรีโวปี 2017 ค่ะ ตัว 2.8 นะคะตัว G นะคะ ใหม่มากนะคะรถคันนี้นะคะที่เพชรยนต์นะคะเสนอขายเพียงราคา 699,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะลูกค้าเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปดูด้านหน้ากันเลยนะคะ มาดูส่วนของนะคะไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะไฟหน้าเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงกลมๆโตๆแบบนี้เลยนะคะบ่งบอกให้ถึงดูความดุและความหล่อความเท่นะคะมาพร้อมนะคะไฟ Daylight Running Time นะคะคล้ายๆตัว L นะคะโค้งมาอย่างนี้เลยสวยงามมากนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะนะคะ เป็นขอบโครเมียมนะคะ ด้านข้างนะคะตรงกลางก็จะเป็นแบบโครเมียมสีดำนะคะ ส่วนนะคะทะเบียน7กไก่5220ลูกค้าก็จะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสำหรับรถ Toyota Revo คันนี้นะคะมาดูส่วนของนะคะไฟสปอตไลท์นะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมกรอบนะคะโครเมียมตัดด้วยสีดำให้ดูเท่นะคะแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะรถคันนี้นะคะสภาพใหม่มากนะคะเจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะรถคันนี้ใช้งานไปเพียง 89,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถนะคะปี 2017 ใช้งานไป 89,000 กว่ากิโลเมตรถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ มาดูนะคะส่วนของล้อกันต่อเลยค่ะล้อนะคะเป็นล้อแม็กแบบอัลลอยนะคะเป็นสีเงินนะคะเป็นสีเงินเมทัลลิกไปเลยนะคะทั้งหมดนะคะมาพร้อมขอบ 18 นะคะ ใหม่มากนะคะสภาพยางยังดอกนะคะยังอยู่นะคะยังนิ่มๆอยู่เลยนะคะยางนะคะ มาดูส่วนของนะคะด้านในนะคะ สนิมยังไม่ขึ้นเลยนะคะลูกค้านะคะให้ดูความใหม่ความเดิมของลูกค้าของรถคันนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะส่วนของ ไฟเลี้ยวนะคะกระจกมองข้างนะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำนะคะส่วนด้านข้างนะคะจะมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์แล้วก็ 2.8 อันนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีที่นะคะขึ้นบันไดก็จะเป็นที่พักบันไดก็จะเป็นสีดำนะคะสีเดียวกันกับตัวรถส่วนนะคะที่เปิดประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะมาพร้อม Smart Entry นะคะสามารถ เปิดแล้วกดแล้วเปิดประตูได้เลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของนะคะ ด้านข้างรอบตัวรถกันนะคะให้ดูความใหม่นะคะ สัญลักษณ์นะคะ P-Runner สวยงามมากใหม่จริงๆนะคะรถคันนี้เจ้าของเดิมนะคะค่อนข้างจะไม่ได้ใช้งานเลย ไมล์วิ่ง 89,000 กว่ากิโลเมตรนะคะสำหรับรถคันนี้ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟท้ายยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โตโยต้า มีดวงไฟตาที่3นะคะ ไฟเบรกจะอยู่ด้านนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมค่ะ พิเศษนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะรถนะคะ เป็น Hilux Revo ตัว G 2.8 ตัวท็อปนะคะ เราจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกล้องนะคะ ให้เรียบร้อยเลย รถคันนี้สภาพใหม่มากจริงๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ยอดจัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ สภาพเป็นน้องป้ายแดงแบบนี้ ใครที่สนใจและกำลังตัดสินใจไม่ควรพลาดเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูนะคะ ภายในกันต่อเลยไปเลยค่ะ มาดูความสวยงามนะคะ ภายในของรถคันนี้กันนะคะ มาอันดับแรกเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะคลุมด้วยโทนสีดำค่ะ ลูกค้านะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ตรงนี้เพิ่มดีไซน์เก๋ไก๋นะคะ ให้ดูความ ดูลูกเล่น เพิ่มลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะคะ ที่ปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ ทั้ง4บานเลยนะคะ ที่ตรงที่คนขับนะคะ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ด้านนี้ ที่วางขวดน้ำก็สามารถวางขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรนี้ได้สบายเลยนะคะความกว้าง แล้วเรามาดูส่วนของนะคะ พวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำค่ะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ หรือว่าพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเอง ซึ่ง เรานะคะสามารถเพิ่มความบันเทิงนะคะ ในการขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่รถนะคะ โดยไม่ต้องไปพะวงกับหน้าจอเลย แล้วก็สามารถควบคุมได้ในที่พวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับนะคะ ปุ่มก็เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าอาจจะจ๋าลืมบอกไปนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นนะคะ เกียร์แบบขั้นบันได 6 สปีดนะคะ มีปุ่ม Eco Mode ให้ด้วย แล้วก็ Power Mode นะคะ แล้วก็จะมีนะคะที่วางแก้วให้นะคะจ๊ะจ๋าชอบมากเลยนะคะ ที่วางแก้วของเขาสามารถวางแก้วได้ใหญ่มากนะคะ วางแก้วกาแฟวางขวดน้ำนะคะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถนัดไหมนะคะ เวลาใส่เกียร์นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นจอนะคะ ไว้มองกล้องถอยหลังนะคะ ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกล่องนะคะ ช่องเก็บความเย็นนะคะ ลูกค้าเราสามารถนะคะจะชื่นใจเย็นชื่นใจในขณะขับขี่หรือว่าเดินทางเนี่ยเราสามารถ แช่นะคะขวดน้ำเย็นนะคะ ขวดเล็กๆสามารถเก็บความเย็นให้เราได้อยู่ถึง8 ชั่วโมงทีเดียวนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเก๊ะนะคะ ใส่สัมภาระนะคะ เป็นเก๊ะใส่พวกเอกสารนะคะ ก็ค่อนข้างใส่ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใส่ของอเนกประสงค์นะคะ อันนี้ก็ ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ส่วนภายในนะคะก็จะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปนแนวสปอร์ตนิดๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ เป็นแบบ dual zone แล้วนะคะ สามารถ แยกฝั่งได้นะคะแอร์นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ที่จุดบุหรี่นะคะ มีให้2จุดเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะจ๊ะจ๋าว่าเยอะดีนะคะ ช่องนี้ก็เสียบ USB ได้นะคะ มาดูส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงกลาง คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เป็นที่พักแขนให้แล้วก็จะมีนะคะ ช่องวางโทรศัพท์นะคะ หรือว่าวางเหรียญหรือว่าวางอันนี้เล็กๆได้นะคะ ค่อนข้างจะใส่ได้เยอะนะคะ มาดูส่วนของเบาะกันนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังปรับอัตโนมัติ เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ คนขับนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะหนังค่อนข้างใหม่นิ่มนะคะ นั่งสบายนะคะ บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้ เพิ่มความหรูหราและก็ความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่สนใจและกำลังมองหาไม่ควรพลาดนะคะ รถคันนี้ค่อนข้างใหม่จริงๆนะคะ ลูกค้า สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ เจ้าของเดิมยังไม่ได้ แกะออกไปเลยนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ นะคะ ใส่แว่นตาใช้งานได้ปกติเปิดไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ถามว่าราคานะคะ จับต้องได้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองนะคะ สุดยอดจริงๆมาดูส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ลูกค้านะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่ก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะ ลูกค้า คุมด้วยโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะช่องนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ที่วางขวดน้ำได้ ส่วนพรมก็จะเป็นนะคะ เป็นแบบหนังนะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังคนขับ เช่นเคยก็คือมี ที่นะคะแขวน สัมภาระให้ด้วย แล้วก็ที่เก็บสัมภาระหรือว่าสามารถเก็บซองเอกสารได้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะตรงที่นะนี้ก็คือมีแอร์2ตำแหน่งให้ด้วยนะคะ ปรับ dual zone ได้นะคะสำหรับแอร์นะคะ ทั้งสอง เบาะเลยนะคะ ส่วนนะคะเบาะนั่งด้านหลังก็ตรงกลางก็จะมีที่พักแขนให้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้2แก้วค่ะ ที่พักแขนค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถพักแขนได้2คนเลยสำหรับนั่งข้างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ลูกค้านะคะ ใครที่สนใจและกำลังมองหาไม่ควรพลาดและติดต่อมาหาจ๊ะจ๋าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 66 สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะคะลูกค้ามาดูความใหม่นะคะ ของเครื่องยนต์คันนี้ว่าใหม่ยังไงนะคะ ลูกค้าสังเกตว่ารถแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ รอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะคะ เพราะว่าใช้ระยะไปเพียงแค่ 89,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถคันนี้เดิมจริงๆค่ะ เดิมทั้งค่ะทุกคัน ทั้ง part ทั้งน็อตอะไรทุกชิ้นส่วนนะคะ เป็นอะไรเดิมแท้จากโรงงานมาเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ใช้มือเดียวนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ใช้นะคะ ลูกค้า <laughs> วิ่งแค่89,000 กว่ากิโลเมตรจ๊ะจ๋าถือว่ายังไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็หลุดมาหาที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ช่องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ